ไอ้เดี๋ยวซื้อ
โอ้อะไร
ไม่อะไร
ซื้อไปให้
มาปุ๊บใจกูสั่นเลยเมื่อกี้
ไอ้เดี๋ยว
โอ้อะไร
ไม่อะไรเฮ้ยมึงแปลกๆครับพักนี้เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเพื่อน
ไปกูผมเลยเฮ้ยก๊อต
เออ
ตอนลงนะ
ก๊อต
เอ้ย
แล้วมึงตีกูทำไมวะ
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
ถึงกูมึงเป็นควยอะไร
วันที่สิบเจ็ดนั้นกูไปทำงานเนี่ยกูไม่ได้มีเวลาว่างมึงเลี้ยงน่ะแต่ว่า
ยังเหี้ยอะไรหรือมึงจะถ่ายเหี้ยอะไร
เยี่ยมเพื่อน
สวัสดีครับวันนี้ต่ำตมคลิปมาเยี่ยมเพื่อนที่บ้านนะครับผมเพื่อนเราเป็นไงบ้างครับ
เอออะไร
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดี
ดียังไงไหน
ดีแม่มึงไง
ดีแค่ไหนดีไหนอะ
ดีดีดีเห็นครับดีเห็น
มันเป็นไรวะ เออเพื่อนเขาทำความดี
เราไม่เคยมาเยี่ยมเพื่อนถูกไหม
เออนั่นแหละไป
บอกว่าพวกกูมาเยี่ยมมึง
กูกูบ่นกับแฟนกูว่า
ยึดแม่
กูก็ไปทำไอเอไว้แรงด้วยแต่กูว่ามันใกล้ถึงวันเกิดกูแล้วด้วย
มึงคิดกับเพื่อนอย่างนี้วะ
เอ้า
เดี๋ยวกูจะสภา
เอาไม่ได้
มึงดูนี่กูแค่ถือไม้ถูพื้น
เออมึงถือทำเหี้ยอะไรไหม มึงถ่ายเหี้ยอะไร
กูจะเอามาวัดหน้าต่างมึง
เออวัดหน้าต่างวัดหน้าต่างโอ้ไม่ใช่ลองวัดหน้าต่างดูไอเจลองวัดหน้าต่างดิ
เออเออวัดหน้าต่างนี่วัดหน้า
โอ้โอ้
โอเคโอเค
ใช้ได้ใช้ได้
ไม่
เคยเห็นพวกมึงมาสองคนด้วยไม่รู้ว่าจะรับมือยังไง
วันนี้มามาลุกกวนตีเฉยๆมากวนตีเฉย
กูมารักเอ้ยกูมาเที่ยวนี่กูมาเที่ยวเอ้ยบ้านมีอะไรให้รักมึงวะ
รัก
เห็ดเห็ดเอาไปสองก้อนเลย
เห็ดดีเห็ดดี
ได้เท่าไหร่
เห็ดดี
เห็ดเห็ด
เฮ้ยเฮ้ยช่วงนี้เพื่อนเรามีกินแล้ว
เอออะไรอะไรไหม
มันดี
เจอเจอร่องเจอร่องหินร่องหิน
เราหินเอาไหมวะ
หินหินดีหินดี
นี่ตก
อ่า
อะไร
มึงเป็นไรนี่
เฮ้ยเป็นอะไรวะ
ไม่ใช่วันเกิดกูไม่ระแวงหรอกบอกไว้ก่อน
นี่ยังไม่ถึงวันเกิดมึง
ใครจะตามมาอีก
ไม่มี
มึงรอแล้วหน้าได้เลย
ทำไม
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไร
กูตกใจกูกลัวมึงกูเลยออกมาก่อนเนี่ย
ออกมาทำเหี้ยอะไร ความตั้งใจเด็ก
อืม
ทำอะไรกัน
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กูว่าคนนี้สวยคนนี้สวย
เออลิซซี่ลิซซี่ใช่ไหมคนชื่อลิซซี่ใช่ไหมลิซซี่
ไม่ได้
อ๋อ
ปกติก็ตัวดำนะ
อ๋อทำไม
แล้วปัจจุบัน
ตัวดำเหมือนเดิม
เออเดา
หมายถึงเขา
กู
ยังตลกเล่นมุกได้อยู่
เออยังยังโอเคอยู่
มึงดูมึงดู
มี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 แหวน
อะไรตกใจ
มึงดูเก้าอี้เมื่อก่อนเก้าอี้โคตรดีปัจจุบันเก้าอี้เป็นอะไรวะเก้าอี้มึงพังเพราะอะไรวะ
โอ้โห
ด้านซ้ายคือไอ้ปาล์ม
หน้าขวา
คือไอ้สัตว์ ส่วนที่มันเอียงเอียงคือมึงไง
รูปนี้สวยว่ะ
เอาไว้ทำเหี้ยอะไรวางไว้ที่เดิม
พอพอแล้วพอแล้วอ่ะอ่ะ
เปิดม่านทำไมมึงก็ทำกับข้าวไปเลยข้าวมันไม่ต้องเสือกนี่จบไหม
เอาเอาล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 ากล้องลากล้อง
ระหว่างม้ากับลาอะไรเร็วกว่ากัน
กูมาเร็วกว่ายังไม่ลา
กูว่ากูลาเลยว่า
กูยังอยู่พวกกูยังอยู่
เดี๋ยวมันยาวเกิน
เออมึงก็ปิดไปก่อนไปตัดทิ้งเอา
มัน ลาก่อนลาก่อน
ระแวงตั้งแต่ยังไม่ถึงวันเกิดไอ้เหี้ย
คนนี้ระแวงมันเกิดยังไม่ถึงเลย
โอ้โห นี่ไม่ถึงวัน
ไม่ไม่พูดเล่นพูดเล่นอยู่เก็บให้
เออเก็บให้พรุ่งนี้
มึงอย่างนี้เหี้ย
กัดกัดกัดเดี๋ยวเก็บให้ ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บให้เก็บพรุ่งนี้
เดี๋ยวเราไป
เพื่อนกู ปาทิ้งปาทิ้ง จากเขาแบบมึงไงจัด
แล้วคุณระแวงทำไมกูบอกว่ากูมาจับห้องให้เดี๋ยวกูจัดให้แค่นี้ออกมาดูว่ากูจะจัดยังไง
รู้สึกไงบ้าง
กูบอกแล้วกูใช้แล้ว นี่ตัวโปรดตัวโปรด ตัวโปรดตัวโปรดไม่ไม่ไม่อะไรไม่อะไร
มึงใส่บ่อยมึงใส่หน้า
ใช่หมดเลย คลิปนี้ต้องถึงร้อยวิว
แกต้นมามันคืออะไรวะเอาไว้ตีหัวพ่อ เฮ้ยล่างเก็บกูด้วยนะเนี่ย
เก็บเก็บเก็บพรุ่งนี้พรุ่งนี้เก็บ ก็อยู่กับช่วงลือบ้านเพื่อนตึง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 ก็อยู่กับช่วงตีท้ายทอยตึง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 
กูตีท้ายบ้านมึงเนี่ยนะ
อะไรก็ได้อย่าตีเขาพอ
ช่วงลกลือบ้านเพื่อน
เย็ด
ตึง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 
ว่าเพดานบ้านมึงแผ่นละกี่บาทจะกูเอาไปขายหมดเลย
เนี่ยบ้านมึงพยายามเขาซื้อมาแผ่นเท่าไหร่
ไม่รู้เขาได้มา
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ากูก็ไม่รู้ว่ามึงมากันทำเหี้ย
ช่วงลัดเลาะรอบบ้านตึ๊ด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 
กูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคยเห็นเสื้อผ้า
ไม่เคยเห็นบ้านกูรกแบบนี้มาก่อน
เฮ้ยเจนเก็บ
โอ้เพื่อนเป็นเพื่อนที่น่ารักมากเพื่อน
เก็บติดทุกทีเจ
มาแล้ว
เจคิดดีๆคิดดีๆเดี๋ยววันหลังอาจจะมีก็ได้
ดังทำไมเป็นคนอย่างนี้วะดัง
มันมาแล้ว ต้องขนาดไหนวะนั่นน่ะถ้านั่นเป็น ถ้านั่นเป็นคุณ มันรู้ตัวมันรู้ตัวมึงอย่าคิดว่ามันปีนประตูนี้ไม่ได้นะ
ช่างมันดิปีนเข้ามาดิเข้ามาดิกูกลัวเหรอ
มันเข้ามาแล้ว
何お前はもう死んでいる。
มึงทำอะไรกู
เดี๋ยวกู
เก็บป้ายกูไหมวันนี้
กูเก็บกูรีได้ด้วยเอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แล้วแม่งปิดประตูล็อกตัวเองไม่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 ใช่ไส้เดือนธรรมดา
หินพ่อเลย
ไปไหน
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต คนคันไอ้เหี้ยเออกูเก็บให้ไม่
เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยชอบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันจะชกมันจะชกมันจะชก
เป็นมวยแบบ
เดี๋ยวกูไม่เก็บ
พอแค่นี้มึงเก็บให้บอกกู
เออ
โอ้ยเย็ดแม่ก็เก่งเลย
หมดคือ
เฮ้ย วะ
นี่อ่ะ
เป็นลมไอ้เหี้ย
เก็บ
น้ำตาไหลไง
ลืมไปว่าบ้านมีไส้เดือน
ตกใจกูตกใจ
กูเอาออกไปแล้วนะตั้ม
เออเออ
มาบ้านกูมาผิดคนแล้ว
ตกใจ เก็บผ้าอยู่อย่าเพิ่งยิ้มกับกู
มึงผิดมึงจะมา
อ่าอ่าเก็บแม่เก็บตังค์ให้กูด้วย
เฮ้ย
อะไร
อยากมาระแวงกันกูระแวงเลย
ทำเร็ว
กูจะไม่เก็บให้มึงก็เพราะอย่างเงี้ย นี่กำลังจะเสร็จแล้ว
ช่วง งัดแงะรอบบ้านตึ๊ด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 
ๆรื้อบ้านกูสนุกเลยอ่ะ
ไม่คันเลยนะ
ไม่โดนกูไม่เห็นโดนตัวมึงเลยรีบ
โดนไม่โดน ไอ้
ๆอ่าจะจบแล้วไหมจะจบไหม
จบแล้วจบ
จบแล้วเนาะลาก่อนนะครับรู้สึกแย่มากแต่ก็พวกมันก็เก็บบ้านให้ผม
อย่าลืมนะครับโลกนี้มีอะไรที่เราไม่รู้และไม่รู้
โอ้ยบ้ามึงเสื้อผ้าไม่เคยซักเปลี่ยนแบบดำ
อยากเห็นอะไรดำกว่านั้นไหม
ไม่ไม่ไม่
โอเคครับบ๊ายบาย
ไข่มึงอะดำ
อย่าลืมนะครับโลกนี้มีอะไรที่เราไม่รู้และไม่รู้อีกมากมายสำหรับวันนี้ก็รู้เลยว่าเจโกไส้เดือนครับครับขอบสวัสดีครับกลับบ้านครับบ๊ายบาย
รอ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บด้วย